ผมแล้วนะคุณผู้ชม1 2 3ติด โอเคเอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมแมวเมียนะ โอ้โหหลังจากไม่ได้ cast มานานนะครับสำหรับ GTA นะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม GTA San Serve FiveM นะครับผมก็ สำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยว ผมจะสอนโหลดทีหลังแล้วกัน โอเคนะวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์มา สอนหาเงินแดงแล้วกันสอน craft อาวุธนะครับผม ก็นี่เลย ตอนนี้คือในตัวผมมีเงินแดงอยู่ 25,500 นะครับผมก็ ต่อไปก็คือเดี๋ยวผมจะสอน craft ไอ้นี่นะ โอ้โหที่เห็นแหลกๆนี่ไม่ใช่เลยนะคุณผู้ชม คนค่อนข้างเยอะเลยนะในเลเบลนะ นี่วันนี้ผมจะมาสอน craft เจ้านี่แล้วกันดาบซามูไรนะครับผม ก็คือใช้เหล็ก50นะคุณผู้ชม แล้วก็เทปกาวอีกหนึ่งนะ โอเคก่อนที่เราจะไป หาเหล็กนะครับผม ก็คือ เหล็กจะอยู่ส่วนตรงนี้นะครับตรงเหมืองตรงนี้ครับจะเป็นที่ขุดเหล็กนะ โอเคนะคุณผู้ชมไปกันเลย ส่วนวิธีหาเงินแดงนะผมจะบอกที่หลังนะครับว่าไปหาตรงไหน พวกกัญชาอะไรพวกนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็ไปขายตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอธิบายแล้วก็ ไว้เป็นคลิปหน้านะ แต่ตอนนี้เรา ขึ้นรถประจำทางมาที่นี่ก่อน โอเคคันนี้รถผมนะ เลย ตำรวจหลงกลนะคุณผู้ชมโดนจับนี่ไม่มีล้อนะบอกเลยเงินแดง 2.5 โอเค เราจะไปที่ ขุดเหล็กกันนะ โอ้ เห็นว่าคุณผู้ชมเห็น FPS ป่ะตรงไหนที่คนน้อยๆมันจะดีนิดนึง บางทีขึ้นแบบยังไงล่ะขึ้น100 FPS ก็มีนะคุณผู้ชม โอเค มาไกลจังวะ ในอนาคตเราอาจจะเติมเป็นสสก็ได้หรือไม่ก็สวนะคุณผู้ชม ว่าช่วงนี้ยังช็อตอยู่ไม่มีตังค์นะใครอยากสนับสนุนก็ สนับสนุนได้เลยนะครับในใต้คลิปนะคุณผู้ชมถ้าอยากให้ผมรีวิวระบบสสหรือว่าสวนะครับ ผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันว่าสวทำอะไรได้นะ ก็คือ นายกสวเนี่ยจะสามารถเจลคนได้แล้วก็ สามารถเตะคนออกนอกประเทศได้นะผมถ้าหากทำผิดนะ แล้วก็สามารถส่องผู้เล่นได้นะ เจ๋งตรงนี้แหละ แล้วก็ที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งคือ สามารถวาร์ปได้นะคุณ แต่อย่าลืมว่าสวไม่ใช่แอดมินนะครับคุณผู้ชมก็อย่าไปทำอะไรมั่วซั่วนะครับ ถ้าเป็นสวอาจจะโดนแอดมินปลดก็ได้นะ โอเค เรามาถึงที่ขุดเหมืองกันแล้วนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหม เราก็ขับลงไปอย่างนี้เลย โอ้ my god คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาสมัครงานตรง ที่สมัครงาน เอาที่สมัครงานหาย อ๋อ เราจะมาสมัครงานตรงนี้นะคุณผู้ชม นะ ผู้คุมเหมืองนะครับผม งานขุดเหมืองนี่จะไม่ได้ประสบการณ์นะคุณผู้ชม โอเค เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยแล้ว ประเด็นคือน้ำมันรถผมใกล้จะหมดแล้วด้วยดิ ลุยเลย โอเค ดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อย โอเค เราก็จะไปขุดเหมืองกันนะ เดี๋ยวผมดูในตัวผมกันว่า ตอนนี้มีน้ำเป๊ปซี่หนึ่งอัน กินให้เสร็จๆไปเลยนะคุณผู้ชม จะได้ไม่ต้องหิว โอเค แล้วเราก็กดตรงรูปแฟ้มงานตรงนี้นะครับ นี่ ตรงข้างๆกระเป๋ามันก็เขียนว่าทุบหินนะ ก็ทุบหินไปเลย นี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเก็บหินครบก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลาเลยแหละคุณผู้ชม โอเค คุณผู้ชมก็หลังจากที่ผมไปขุดหินมานะ โอ้โห ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชม หิน100อันนะ โอเค นี่ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาแล้วนะครับ 50 อันนะ ก็ เราจะไปคราฟกันนะ เราจะคราฟคาตานะใช่ไหม เราต้องลุ้นด้วยนะว่าเราจะติดหรือไม่ติด เพราะว่ามันมีโอกาสติดน้อยมากเลยนะคุณผู้ชม นี่นะ ดาบซามูไรโอกาสติด 20% นี่เราก็หาวัตถุดิบมาครบแล้วนะ อ้อ เหลือเทปกาว ถามว่าเทปกาวมาจากไหนก็นี่เลยครับ มาตรงนี้เลยคุณผู้ชม เดี๋ยวขอออกงานสักครู่นะ อันนี้คือผมเติม VIP นะ ก็คือเราจะสามารถ เช็คสถานที่เช็คอะไรได้นะ นี่เราสามารถออกจาก ไอ้นี่ได้ ปึ๊บ เราก็จะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่
พี่บอกแล้วเดี๋ยวจะบอกให้
โอเคมาคุณผู้ชม
ไม่รู้ใครก็ได้กูไม่รู้จัก
ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจกันนะ
อะไรนะ
เพราะว่าถ้าจะเคลียร์เรื่องเกรียนกันนะคุณผู้ชม
ไอ้ผัวเสียงเนี้ยไปเล่าเขา ไม่รู้ใครก็ได้กูไม่รู้จัก
ไม่ว่าไม่ว่างสักคนไม่ว่าง
โอเค
เอายัง
เทปกาว กดซื้อไปเลย1อัน โหคนเยอะ
ต้องหาแม่ให้ได้นะหมอนะ
ผู้ชมเห็นไอ้พวกชื่อเหลืองๆพวกนี้ไหมพวกนี้ก็คือสวกับสสนะผู้ชม
นายมีลูกอย่างเดียวไม่ได้นะ
สวก็จะเติม 1,000 นะครับส่วนสสเติม500หรือเปล่านี่อย่างคนนี้ ไอคนนี้น่าจะเป็นสสนะครับเอ้ยสวนะคนนี้ เอ้ยสสเห็นนะเนี่ยจะมีชื่อมันเป็นยศนะคุณผู้ชม
หมอนายมีลูกเขยเนี่ยพูดได้ไหม
โอเคเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะติดไหมตอนนี้ อุปกรณ์เราก็ครบแล้วนะคุณผู้ชม1 2 3ติด ป้าบเอ้ย สำเร็จคุณผู้ชม
ยอม
ตีคาตานะติดว่ะ
ผมก็เป็นหมอนะ
โอ้โหสวยเลยคุณผู้ชมครับ นี่ครับกระเป๋าอาวุธเลยนี่ผมมีดาบซามูไร2อันนะสนับมือ1อันโอเค ว้าวคุณผู้ชมสุดยอดไปเลยนะครับผม โอ้ตอนนี้เงินแดงเรา เหลือเงินแดงเท่าไหร่เนี่ย
Don't mad dog me, low.
เดี๋ยวนะ ขอดูเงินแดงก่อนเอาเงินแดงเหลือ 5,000 นะคุณผู้ชมติดคุกเหมือนเดิมนะ โอเคเดี๋ยวเรา ถามพวกนี้ก่อนว่ามีใครเอาเงินแดง
I ain't no bitch made, low.
5,000
Stop set tripping, fool.
นี่ครับคุณผู้ชม ให้คนนี้ไปเลย 5,000 นะครับเพราะว่ามันให้ได้ทีละ500นะ500โอเคนะคุณผู้ชม เราให้เขาไปแล้วนะครับ 5,500 ตอนนี้ในมือเราก็
I ain't no punk, homie.
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีของผิดกฎหมายแล้วนะคุณผู้ชม โอเคส่วนตรงนี้ก็คืออาชีพผมเป็นอาชีพหมอนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่หลังแล้วกันโอเคเดี๋ยวขอไปรีวิวคาตานะก่อนแล้วกัน
Don't push me.
โอ้โหลานสเก็ตค่อนข้างคนค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แหลกแน่ๆคุณผู้ชม โอ้โห ไม่ธรรมดาแฮะ คนเยอะจริงๆว่ะ
ไปแล้วไปแล้วผมเห็นมัน
เขาต่อยหมอทำไมอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชม ควักคาตานะออกมา แล้วก็ ชึบชึบชึบ
กันให้ตั้ง Man, you now.
ฟันฟัน
หมอเล่นหน่อยหมอเล่นหน่อย
โอ้โห ติด
เอาไอ้เหี้ยโคตรโนเนีย
I ignore.
Take it easy, Grandma.
<laughs> เอาใจเย็นๆ มันรีบมากใช่ไหม
เสียมารยาท
ชอบต่อยมวยใช่เปล่าแก๊งเนี่ย
Move it, motherfucker.
โอเคครับ ไอ้แต่แก๊งนั้นก็คือแก๊งโทริโกะนะคุณผู้ชม โอ้โห นวเนียจัดๆโอเค ผมก็จะมารีวิวแค่นี้แหละนะ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปสอน หาเงินแดงกันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็แรงมาก FPS วิ่ง 12 โอเคนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ